สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์คลิปนี้นะคะเป็นภาพรวมชีวิตค่ะประจำเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน 2566 ราศีสิงห์นะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะมีปรากฏการณ์ที่สำคัญนะคะคือการ ย้ายนะคะของดาวราหูในช่วงตั้งแต่ 17 ตุลาคมนะคะซึ่งจะอยู่ไปปีครึ่งนะคะดูสิคะว่าเขามีผลยังไงต่อภาพรวมชีวิตของชาวสิงห์บ้างนะคะคุณดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อได้ที่ LINE แอดนะคะมีแอดด้วยนะ 998WQAIT ค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะด้วยจะเป็นกดกระดิ่งนะคะกดทุกอย่างเลยหรือมีส่วนร่วมในคลิปนะคะ ก็จะทำให้ผู้คนเห็นคลิปเก๋ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ต้องบอกคุณเหนื่อยมากใช่ไหมคะที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของความเครียดนะคะที่พลังงานเห็นนะชาวสิงห์ที่ผ่านมาคุณอยู่กับความเครียดนะคะความกดดันนะคะบางคนแอบมีความเศร้านะคะความวิตกกังวลนะ กับสิ่งที่คุณแบกรับนะคะหรือสิ่งที่มากระทบใจคุณค่ะแต่คนภายนอกอาจจะมองคุณไม่ออกนะคะว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ คุณรู้สึกว่าทำไมมันมีอะไรที่หลาย ๆ อย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ตามที่คุณหวังเอาไว้นะคะคุณก็พยายามนะคะทำทุกอย่างนะคะให้มันดีนะคะให้มันเต็มที่นะคะบางคนมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรแล้วก็เต็มที่เต็มเหนียวเลยนะดูแลทุกอย่างแต่ทำไมมันก็ยังมีบางจุดที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นบางท่านบางคนอาจจะรู้สึกถึงการถูกแบบคนหมางเมินนะคะไม่เห็นคุณค่านะคะไม่เห็นความสำคัญนะคะ ทั้งที่เราก็เต็มที่ทุกๆอย่างนะคะแต่ว่าแล้วก็ต้องแบกรับกับอารมณ์เรื่องของความเครียดนะคะความเหนื่อยสารพัดนะคะที่เข้ามานะคะรบกวนจิตใจของคุณด้วยค่ะ แล้วคุณเองนะคะบางทีโดดเด่นมากก็เป็นภัยนะชาวสิงห์เนี่ยบางทีก็ต้องแบบฉลาดมากโดดเด่นมากนะคะก็อาจจะมีคนหมั่นไส้นะคะอิจฉาริษยาดิสเครดิตอะไรต่างๆนานาทำให้ที่ผ่านมาคุณเองอาจจะต้องทำตัวแบบว่าแกล้งโง่บ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อจะได้อยู่กับสังคมนี้หรืออยู่กับจุดนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะยังไงต้องบอกว่าก็เป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องปลดล็อกตรงนี้แล้วนะการมาของการเคลื่อนย้ายของราหูครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณต้องเป็นการวางอดีตไว้เบื้องหลังนะคะเลิกจมความทุกข์เลิกจมกับความเศร้านะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวที่เข้ามากระทบหัวใจค่ะมันมีความอะไรบางอย่างคุณเศร้าอยู่ด้วยอะนะมีความเศร้าอยู่ด้วยก็เป็นถึงเวลาของการเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของสัมพันธภาพหรือในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ คือหรือเรื่องราวของความรักนะคะถ้าคุณจะไม่มีใครถ้าคุณจะเป็นคนโสดมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะคะ โสดแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเจอคุณเจอกับคนที่ไม่จริงใจนะคะคนที่เขาไม่จริงจังคนที่เขามาหลอกลวงคุณอันนี้ถือว่าน่ากลัวกว่าค่ะหลายท่านหลายคนนะคะ move on นะคะ move on จากผู้คนในช่วงเวลานี้ด้วยนะ อะไรที่จะหลุดไปจากชีวิตของคุณหรือคุณหันหลังให้กับใครเนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่ต้องผ่านพ้นไปและไปอยู่กับอดีตค่ะคุณก็จะมีจุดของสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะคะอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆอย่างนะคะชาวสิงห์คุณเองเป็นคนธาตุไฟเป็นคนราศีสิงห์นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าคุณมุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะไปได้ดีและได้ไกลกว่าที่เคยด้วยนะคะเอาละช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายท่านหลายคนอยากปลีกวิเวกด้วยค่ะเหมือนเบื่อผู้คนนะคะเบื่อสังคมธรรมดาคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่กับสังคมนะคะต้องมีผู้คนนู่นนี่นั่นหล่อเลี้ยงแต่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า เวลานะคะทำให้คุณเห็นสัจธรรมอะไรหลายหลายอย่างในชีวิตค่ะเห็นสัจธรรมนะคะเห็นผู้คนเห็นจิตใจคนนะคะแล้วก็ทำให้คุณปล่อยวางได้มากขึ้นและปรงกับชีวิตมากขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าบางทีการอยู่กับตัวเองนะคะการ เราอาจจะมีเพื่อนไม่ต้องเยอะนะคะเน้นคุณภาพนะคะไม่ต้องเน้นปริมาณนะคะแต่อยู่กับรายล้อมกับคนที่เขาโอเคกับคุณจะดีสักกว่านะคะอาจจะเป็นช่วงคัดกรองก็ได้ค่ะคัดกรองมิตรแท้มิตรเทียมหรือคัดกรองว่าคุณจะเอายังไงกับผู้คนหรือจัดการยังไงกับสังคมที่คุณมีอยู่ด้วยนะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการตกผลึกแห่งความคิดนะคะนะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้บางคนเนี่ยอาจจะหันหน้าเข้าศาสนานะคะมีหลักธรรมคำสอนนะคะหรือมีผู้รู้กูรูครูบาอาจารย์นะคะที่คอยเขาเรียกว่าหนุนนำจิตใจคุณดึงสติคุณหรือทำให้คุณได้เห็นอะไรมากขึ้นด้วยค่ะก็การงานนะคะยังเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะช่วงเดือนถึง2เดือนนี้คุณค่อนข้างจะทำตัวโลโปรไฟล์นะคะพอบอกแล้วโดดเด่นมากก็เป็นภัยแล้วภาระงานอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะช่วงนี้หลายท่านหลายคนอาจจะต้องทำงานแทนคนอื่นด้วยนะคะนะหรือว่ามีภาระที่ต้องไปจัดสรรจัดการแทนผู้คนค่ะเจอแต่อะไรที่ค่อนข้างยากแล้วก็เหนื่อยในช่วงเวลานี้นะคะการเงินนะคะถามว่ายังเป็นไปได้อย่างโอเคแต่ในช่วงเดือนถึง2เดือนนี้คุณอาจจะมีภาระรายจ่ายจุกจิกที่ไม่สามารถหลีกหนีได้นะแต่ถามว่ายังหาได้ไหมก็ยังหาได้นะคะ แต้มบุญของชาวสิงห์ยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะคุณก็อาจจะอยู่ด้วยเงินเก่าเงินสะสมหรือเงินที่คุณวางแผนไว้ทำให้คุณสามารถบริหารจัดการได้ต่างๆได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะถามว่ารายได้ใหม่ๆอะไรก็ยังมีมาค่ะบางคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเดือดร้อนมากกว่าคุณด้วยก็ได้นะแต่คุณเองก็ยังพอช่วงนี้คุณเองก็ค่อนข้างจะวางแผนการใช้เงินนะคะเรื่องของการเก็บออมการประหยัดมัธยัสถ์อะไรที่เคยเปย์หรือช่วยเหลือผู้คนใจกว้างใจใหญ่ช่วงนี้ก็เอาตัวเองเป็นหลักนะคะซึ่งก็ไม่ผิดนะคะส่วนใครนะคะที่ทำต้องบอกว่าด้วยพลังงานของราหูที่อยู่คุณปีครึ่งนับจากนี้เนี่ยคุณเองอาจจะได้พวกเงินเก่าเงินมรดกนะคะ ของตกทอดต่างๆนะคะหรือพวกทรัพย์สินเก่าๆอะไรที่เงินปันผลเงินอะไรที่รอคอยหรือเลทช้าก็จะมานะคะหรือใครอยากจะซื้อจะขายนะคะช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เปิดทางให้กับคุณด้วยล่ะค่ะนะ นี่แหละค่ะแต่ถ้า 1-2 เดือนนับจากนี้ตุลาและพฤศจิกายนนะคะก็อยากให้ชาวสิงห์ทำตัวกลางๆนะคะใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะดำเนินชีวิตของคุณเป็นไปงดดราม่านะคะงดเอาเรื่องราวของคนอื่นมาทำให้เราทุกข์ใจค่ะอะไรช่วยได้ก็ช่วยนะคะแต่เอาให้พอประมาณที่เราไม่ได้ทำจนเรารู้สึกกดดันหรือทำให้เราทุกข์จนเลือกในการเดินในทางสายกลางนะคะชีวิตของคุณก็ถือว่ายังไปได้อย่างดีเพราะมีพลังงานของเดอะซันสิ่งดีๆนะคะสิ่งที่คุณวางแผนไว้สิ่งที่คุณรอคอยการเริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักอารมณ์ความรู้สึกใครเจ็บปวดใครทุกข์ทรมานมาให้มันจบลงไปนะคะแล้วก็เมื่อคุณพร้อมเมื่อไหร่นะคะให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามาค่ะนะส่วนคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้ก็เป็นความรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะดูแลกันไปนะคะเน้นในเรื่องราวของครอบครัวนะคะเน้นในเรื่องราวของการสร้างความสัมพันธ์นะคะแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาของเขาเรียกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะอ๋ออีกนิดนึงคนโสดช่วงนี้ค่อนข้างเบื่อหน่ายด้วยนะเบื่อหน่ายเพราะว่ามันจะเจอแต่พวก Love Benefit ซะส่วนใหญ่นะคะหรือความรักไม่มีสถานะแรกๆก็มาเหมือนจริงใจหลังๆก็ดูงงๆนะคะดังนั้นช่วงนี้คุณเองก็ค่อนข้างเบื่อกับรักที่ยังไม่ค่อยลงตัวนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวเลยรู้สึกค่อนข้างอยากจะอยู่คนเดียวด้วยนะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามแต้มบุญของคุณยังสำคัญมากนะคะอย่าลืมนะคะสะสมบุญกุศลไว้นะคะเท่าที่คุณทำไหวนะคะทำบุญทำทานช่วยเหลือคนยากไร้คนเดือดร้อนนะคะหรือพวกสัตว์พิการต่างๆการสวดมนต์ภาวนาการเจริญสติอันนี้สำคัญมากนะคะการสวดมนต์ก็เหมือนเราทายานะคะก็คือแต่ถ้าคุณได้มีเวลาไปเจริญสติด้วยนะคะไปปฏิบัติธรรมอันนี้ก็เหมือนกับการกินยาเลยนะรักษาได้ทันท่วงทีนะคะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึก ท้อหมดพลังเสริมพลังตรงนี้นะคะจะถือว่าดีมากๆสำหรับคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ